เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ มาทำเมนูอบอุ่นร่างกาย ช่วยปรับสมดุล ช่วยไล่หวัดกันค่ะ กับเมนูสมุนไพรที่อยู่รอบตัวเราค่ะ นั่นก็คือแกงเลียงค่ะ แกงง่ายๆ สไตล์บ้านๆค่ะ ถ้าใครสนใจก็ตามพี่กัญไปลงครัวเลยค่ะ แกงเลียงวันนี้ใส่กุ้งสดด้วยค่ะ หลังจากซื้อมาจากตลาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แกะเอาเปลือกออก เอาหัวออก แล้วก็ผ่าเอาเส้นดำกลางหลังออกด้วยค่ะ ส่วนของผักที่จะมาลงในแกงเลียงวันนี้นะคะ ก็เริ่มจากฟักทองเลยค่ะ ฟักทองหลังจากล้างทำความสะอาดแล้ว หั่นเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ พี่กัญก็จะเหลือเปลือกฟักทองไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเปลือกฟักทองเนี่ยประโยชน์เยอะค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ นำมาล้างและหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ข้าวโพดอ่อนนอกจากช่วยเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปแล้ว ยังช่วยบำรุงหัวใจค่ะ ตามด้วยเห็ดค่ะ วันนี้พี่กัญใช้เห็ด3อย่าง3สีนะคะ มีเห็ดชิเมจิ เห็ดหูหนูดำ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ ต่อกันที่ใบตำลึงค่ะ วันนี้ได้ใบตำลึงมาไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็พอได้1หม้อค่ะ ตำลึงเนี่ยช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีมากๆเลยค่ะ และอีก1ใบที่ขาดไม่ได้ในแกงเลียงเลยค่ะ ใบแมงลักค่ะ ช่วยขับลมช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ยังช่วยดับกลิ่นคาวของอาหารได้ดีค่ะ ส่วนของบวบนะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ ส่วนพี่กัญเลือกใช้บวบหอมนะคะ เพราะว่าบวบหอมทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ มีเปลือกยึดไว้ เวลาต้มออกมาเนื้อบวบก็จะไม่เละด้วยค่ะ มาดูส่วนของเครื่องปรุงกันบ้างค่ะ มีพริกไทยนะคะ วันนี้พี่กัญก็ใช้พริกไทยขาว แล้วก็พริกไทยดำค่ะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบความเผ็ดร้อนแรงของพริกไทยดำมากกว่าค่ะ แกงเลียง1หม้อในวันนี้ใช้พริกไทยเม็ดประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ กระชายค่ะ วันนี้พี่กัญใช้1ถ้วยตวงนะคะ ประมาณ1ขีดค่ะ ส่วนหอมหัวใหญ่ก็เหมือนกันค่ะ1ถ้วยตวงค่ะ ประมาณ1ขีดค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาตำมันจะง่ายค่ะ วันนี้ใช้ทั้งกุ้งสดแล้วก็กุ้งแห้งเลยนะคะ ที่เห็นนี่1ขีดค่ะ เอาไว้ตำเครื่องแกงค่ะ แล้วก็กะปิอย่างดีเลยค่ะ วันนี้ใช้1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ แล้วก็สุดท้ายเตรียมเกลือเล็กน้อยค่ะ เอาไว้ช่วยเสริมปรุงรสค่ะ มาออกกำลังกายกันค่ะ เข้าสู่ช่วงของการตำเครื่องแกงค่ะ ตำพริกไทยให้ละเอียดก่อนค่ะ เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยได้สรรพคุณเน้นๆเลยนะคะ รสชาติก็เผ็ดร้อนจัดจ้านมากค่ะ ต่อด้วยกุ้งแห้งค่ะ ถ้าใครแพ้กุ้งนะคะ ก็สามารถที่จะหาปลากรอบ หรือว่าปลาย่างมาใส่แทนได้ค่ะ ต่อด้วยกระชายค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ กระชายกับหอมแดงก็จะชุ่มน้ำนะคะ เอาไว้ตำทีหลังค่ะ แล้วก็ระวังมันกระเด็นเข้าตาด้วยค่ะ ถ้าใครเมื่อยที่จะตำนะคะ ก็ใช้เครื่องแกงผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ ลงเครื่องปั่นไปเลยค่ะ สุดท้ายก็ลงกะปิค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ตำให้เข้าเครื่องกัน เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงก็เสร็จแล้วนะคะ นำไปลงแกงเลยค่ะ ตั้งหม้อค่ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ลงเครื่องแกงไปได้เลยค่ะ หลังจากลงเครื่องแกงแล้วนะคะ ก็คนให้ละลายค่ะ มันจะมีฟองแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นฟองที่มาจากกุ้งค่ะ หลังจากนั้นพี่กัญก็จะนำเห็ดลงไปต้มเอาน้ำเห็ด3อย่างก่อนค่ะ เห็ด3อย่าง3สีนะคะ มารวมตัวกันเนี่ย จะเกิดพลังทำลายล้างสูงมากค่ะ น้ำต้มเห็ด3อย่างจะช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ไหนๆแกงเลียงก็ต้องใส่เห็ดอยู่แล้ว ก็หาเห็ดเพิ่มอีกสัก2อย่างนะคะ ต้มรวมไปเลยค่ะทีเดียว ทั้งอร่อย ทั้งมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองนี้ก็จะสุกยากหน่อยนะคะ พี่กัญก็ใส่ลงไปต้มก่อนค่ะ ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ ระหว่างฟองที่มาจากกุ้ง แล้วก็ฟองที่มาจากเห็ดค่ะ มันอาจจะทำให้ฟองล้นหม้อได้ค่ะ ถ้าฟองมากเกินไม่ชอบก็ตักออกได้ค่ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้วค่ะ ลงข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็บวบหอมลงไปได้เลยค่ะ ผักที่สุกช้าก็จะนำลงไปต้มก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ปิดฝาได้แล้วค่ะ ต้มให้ผักสุกสักครู่ค่ะ ผักที่นำมาแกงก็จะให้ความหวานตามธรรมชาติค่ะ ยิ่งถ้าผักสุกนะคะ ยิ่งทำให้น้ำซุปหวานยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากผักสุกก็ชิมนิดนึงค่ะ ความหวานได้แล้วค่ะ แต่ยังอ่อนเค็มไป พี่กัญก็เพิ่มเกลือเล็กน้อยนะคะ รอให้น้ำเดือดลงกุ้งได้เลยค่ะ หลังจากที่ลงกุ้งแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ รอกุ้งสุกค่ะ กุ้งสุกเร็วมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักส่วนที่เหลือค่ะ ใบตำลึง แล้วก็ใบแมงลักค่ะ กดๆนิดนึงนะคะ สีผักจะได้สวยสม่ำเสมอค่ะ หลังจากที่ลงใบตำลึง ใบแมงลักแล้ว แกงเลียงหม้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ กลิ่นหอมเฉพาะตัวของแกงเลียง รสเผ็ดร้อนจากพริกไทย หวานผักหวานกุ้ง อร่อยกลมกล่อมแบบนี้ ช่วยเจริญอาหารได้ดีค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ครัวพี่กัญด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ และอย่าลืมไปติดตามเมนูต่อๆไปของพี่กัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ